โอ้สวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่13นะครับวันแรกของการทำงานนะครับอากาศยังหนาวเหน็บอยู่เลยนะครับผม ทุกๆพื้นที่นะครับ เมื่อวานนะครับต้องโทษทีนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับคลิป แจกเสื้อสูบนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไงผมจะลง ช่วงประมาณเย็นๆนะครับผมให้ดูนะครับมี2ตัวนะครับ Wave 110i ปี 2021 นะครับอีกตัวหนึ่งกับ Wave 110i ตัวเก่านะครับปี 18 นะครับเสื้อสูบแท้เลยนะครับผม แจกฟรีนะครับ วันนี้พามาดู Wave 110i คันนี้นะครับเปลี่ยนขอบล้อนะครับเป็นขอบล้อสีดำ นี่นะครับเป็นขอบล้อสีดำของ FALCON นะครับหน้าหลัง นะครับ มาตามนัดนะครับเจ้า Wave 110i คันนี้ หลังจากที่รอคอยมานานนะครับตอนนี้ก็มีงบแล้วนะครับกับ ขอบล้อสีดำนะครับที่ ตั้งเป้าไว้ เนิ่นนานมาแล้วนะครับ แล้วก็จะโหลดหน้าอีกครึ่งนิ้วหลังจากที่โหลดแล้วนะครับนิ้วครึ่งแล้วก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็เช็คสวิตช์ไฟตัวนี้ด้วยมีอาการช็อต นะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ2ชั่วโมงนะฮะ จาเล่น ว่างจ้า ว่างนี่เลน ว่างนี่ ว่างอะไรงานเต็มบ้านเลยเอาแรงเนาะ หลังจากดัดเสร็จนะครับ นี่ นะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับก็เหลือล้อหลังนะครับที่ยังไม่ได้ประกบนะครับส่วนล้อหน้าช่างทีนของเราก็ใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สปอตไลท์เอาออกอย่างที่น้องเขา สั่งไว้นะครับ ว่าไงครับ ครับผม ตัวนี้ก็เสียนะครับนี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับโช้คก็โหลดอีกครึ่งนิ้วรวมเป็น2นิ้วนะครับ บะเลยทีนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ